โรงเรียนวัดบวกคกเหนือ ชนะเลิศสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ระดับมัธยมต้นจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2562 ดร.บุญสม ญาณธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวกคกเหนือ อำเภอสารภี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ร่วมกิจกรรมวีสตาร์โครงการห้องเรียนต้นแบบศีลธรรม 4.0 บ้าน วัด โรงเรียนดีศรีเวียงพิง ในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ โรงเรียนวัดบวกคกเหนือได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณ รองชนะเลิศอันดับ 2 สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก 2 ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาประเภทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และ 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับมัธยมศึกษาประเภทตอบปัญหาธรรมะ โดยมีพระเทพปริยะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีณธุดงคสถาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณคณะครู นักเรียนทุกภาคส่วนผู้มีส่วนทำให้ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ รังสีมากันวรากูล ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน